มันคิดไม่ออกว่าเราจะต้องเขียนอะไรยังไงให้มีคนอ่าน เราก็เลยลองเปิดในเว็บเด็กดีว่าช่วงนี้เขาเขียนอะไร อยากลองเปิดใจกับหมวดอื่นดูว่าเขาเขียนกันยังไง ก็เลยไปเจอเรื่องนึงเป็นเกี่ยวกับฟุตบอล เราก็นึกได้ว่าเราชอบฟุตบอล เราก็เลยลองเขียนดูครับ ชื่อเบลครับ อายุ 24 ปี ตอนนี้กำลังเขียนนิยายเรื่องนักเตะศตวรรษอยู่ครับ เราไม่อยากทำงานออฟฟิศ อยากออกมาแบบหาความอิสระ มันก็ไปจบที่นิยายครับ เข้าไปอยู่ในกลุ่มนักเขียนนิยายใน Facebook ครับ ก็มีโพสต์แบบให้แรงบันดาลใจอะไรเงี้ยครับ ก็มีคนที่แบบโพสต์เกี่ยวกับรายได้ คือเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันมีไฟขึ้นมาครับ และทำให้เราแบบอยากเขียนเหมือนกัน เรื่องแรกตั้งใจครับ ตั้งใจแล้วก็แบบมีการวางพล็อต มีการเขียนแบบ story ตอนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แบบตั้งใจมากครับ feedback เรื่องแรกคือมันก็แย่ครับ มีคนอ่านแต่แบบหลักร้อยครับ คอมเมนต์ไม่มีเลยครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะแก้ตรงไหน ในใจมันก็ท้อครับ คิดไว้ว่ายังไงก็จะต้องขายให้ได้ครับ เพราะว่าเราเข้ามาแล้วเราตั้งใจจะหารายได้จากมัน เราก็เลยแบบลองเปิดเหรียญดูอะไรเงี้ยครับแต่มันไม่มีคนอ่านอยู่แล้วครับ ถ้าเปิดไปมันก็ไม่มีใครกล้ามาซื้อของเราเงี้ย รายได้มันก็เลยแบบน้อยมากครับ รายได้เรื่องแรกก็คือไม่ถึงร้อยครับ มันถอนไม่ได้ ความกดดันมันมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราหนึ่งเลยเราไม่มีงาน แล้วก็เราไม่มีรายได้ มันคิดไม่ออกว่าเราจะต้องเขียนอะไรยังไงให้มีคนอ่าน เราก็เลยลองเปิดในเว็บเด็กดีว่าช่วงนี้เขาเขียนอะไร อยากลองเปิดใจกับหมวดอื่นดูว่าเขาเขียนกันยังไง ก็เลยไปเจอเรื่องนึงเป็นเกี่ยวกับฟุตบอล เราก็นึกได้ว่าเราชอบฟุตบอล เราก็เลยลองเขียนดูครับ มันง่ายครับ เพราะว่าเรารู้จักทีมของเราอยู่แล้ว แต่ว่าระหว่างที่เขียนก็มีหาข้อมูลตลอดครับ คำนี้มันต้องใช้อะไรยังไง คำนี้มันผิดไหม หรือว่ากฎของกีฬาฟุตบอลอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ เจาะลึกไปเรื่อยๆครับ feedback ของเรื่องนักเตะศตวรรษเนี่ยมันมีคนอ่านแล้วก็มี feedback กลับมาว่าตอนนี้ดี ตอนนี้ควรแก้อะไรตรงนี้อย่างเงี้ยครับ เราก็เลยเอาคำคอมเมนต์เนี่ยมาปรับปรุงในเนื้อเรื่องได้ครับ คือตอนนั้นเขียนอยู่แล้วคอมมันดับ เราก็เลยพิมพ์แถลงไปว่าบอกนักอ่านว่าคอมเราเนี่ยมันเสียอาจจะแบบรอหน่อย เพราะว่าช่วงนั้นก็คือไม่มีรายได้ เราจะเอาตังค์ที่ไหนมาซ่อมคอม นักอ่านก็เลยบอกว่าให้เปิดเหรียญเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราครับ ผมก็เลยลองเปิดเหรียญดู เราคิดว่าถ้าเปิดเหรียญไปมันก็น่าจะประมาณหลักร้อยหรือเปล่า ผ่านไปประมาณ 3 วันมันได้หลักพันครับซึ่งมันโอ้โหมันเยอะมากสำหรับเราครับ คือเรื่องที่1กับเรื่องที่2มันเทียบกับเรื่องที่3แล้วมันใช้คำว่าคนละโลกเลยก็ได้ครับ มันต่างกันฟ้ากับเหวเลยครับ รายได้จากนิยายเรื่องนักเตะศตวรรษก็หลักหมื่นครับ กระโดดมาจากเราถอนไม่ได้ จนเราถอนได้แล้วถอนก็เป็นหมื่นอะไรเงี้ยครับ บอกแม่ว่าเนี่ยเรามีเงินจากการเขียนนิยายแล้วแม่ก็ดีใจครับ เราหาเงินได้แล้วก็เราก็ช่วยแบ่งเบาภาระของเขาได้แล้วอะไรเงี้ยครับ สำหรับผมเป็นนักเขียนมือใหม่เพิ่งเขียนได้ปีเดียวครับตอนแรกคิดว่าก็แค่เขียนมันจะไปยากอะไรแต่พอเราลงมือทำจริงๆอ่ะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่คิดไม่ถึงครับเช่นแบบภาษาของเรามันแย่เราก็เลยแบบต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับมันยากครับหลายคนก็ไม่ได้ปังตั้งแต่เรื่องแรกถูกไหมครับเรื่องแรกมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าถ้าอดทนได้ผมว่าก็น่าจะเขียนได้ครับ